ขอ นอบน้อม แด่องค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความสักการะยิ่ง ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระพรหมวัชราจารย์ เจ้าวาดวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม พระเถรานุเถระ ขอ เจริญพร เจริญธรรม มาอย่างญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่เราได้มาร่วม พิธี เจริญพระพุทธมนต์ นวัคคหายุสธรรม เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และพระบรมวงศานุวงศ์ ซึ่งก็จัดขึ้นเป็นประจำ ดังนั้นในวันนี้เราก็มาประพฤติ มาปฏิบัติธรรม โดยใช้การ ดำริถึงนพเคราะห์ ที่เรียกว่าดวงดาว แต่ผู้ที่กำหนดขึ้น โดยเจ้าพระคุณสมเด็จ พระสังฆราช ประถม เจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์ เมื่อมาดูแล้ว พระองค์ท่านไม่ได้ ให้ความสำคัญมาก ในด้านของการสวดเพื่อถอนนพเคราะห์ แต่มุ่งเน้นให้นำหลักธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราได้เห็นแต่ละหัวข้อแต่ละวันเนี่ย เพื่อที่จะนำไปชำระ จิตใจของเรา อันที่จริงเนี่ย โยมทั้งหลายประพฤติปฏิบัติเนี่ยเอามือลงนะนั่งฟังสบายโยม ไม่ต้องพนมมือก็ได้ เราก็ประพฤติปฏิบัติกันแล้ว ตั้งแต่ น่าจะสิบสี่นาฬิกาเป็นอย่างน้อย โยมได้เห็น ธรรมะ ในแต่ละวันเนี่ยมันเกิดขึ้นไหม ถ้าเรามานั่งนึกถึงนพเคราะห์ ถึงดวงดาวเนี่ย โยมจะเอาจุดไหน ของดวงดาว มาเป็นแนวแบบอย่างในการเดินนะ ในการดำเนิน ธรรมชาติของดาวเนี่ย เส้นทางการเดินเขาเนี่ยเขาเดินไปตามเส้นทางใช่ไหม วงโคจรของเขาเนี่ยเขาไม่ออกนอกลู่นะ เขาไปตามทางของเขา ที่จะย้ายหรือจะอยู่ ที่เราได้เรียนรู้กัน เขามีเส้นทางแห่งการเดิน ที่ถูกต้องนะ ไปเรื่อยๆทีนี้เราย้อนกลับมาที่ ธรรมะของพระพุทธเจ้า เราใช้เส้นทางแห่งการดำเนินชีวิตของเราเหมือนหมู่ดาว ที่เขาโคจร เดิน ไปตามทางไปถูกทาง เหมือนกับเครื่องบินนี่เหมือนกัน เครื่องบินนี่ ถ้าเขาจะเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายได้ เขาต้องมีเรดาร์ ถ้าเครื่องบินที่มีราคา เป็นพันล้าน ขาดเรดาร์นำทางโยมว่าเป็นยังไง เขาก็ตกล่วงไปถ้าหายจากจอเรดาร์เมื่อไหร่ destination หรือจุดมุ่งหมาย ไม่สามารถที่จะถึงได้ น้อมมาที่เราท่านทั้งหลายดูสิ ว่า ถ้าเราเดินอยู่นอกเส้นทาง หรือนอกเรดาร์ของพระพุทธเจ้าจุดมุ่งหมาย เราไปเพื่อความ พ้นทุกข์ ใน บทสวดในความมุ่งหมายของพระองค์ท่าน เขียนไว้เลยว่า มีจุดมุ่งหมายเพื่อเอาธรรม เยอะไปหมดนะ ที่เราเห็นนี่ไม่รู้โยมจะมองเห็นไหม แต่อาตมาไปอ่านดูแล้วเอ๊ะท่านสวดอะไร ต้องบอกตรงๆนะไม่เคยย่างก้าวเข้ามาที่วัดราชประดิษฐ์แม้แต่ครั้งเดียว อยู่กรุงเทพมาสามสิบปีเป็นอย่างน้อย เพิ่งเคยเข้ามาวันนี้ เห็นแต่หลังคาวัด แต่ไม่เคยเข้ามา ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามองเห็นเช่นวันนี้เรามาสวดวันอาทิตย์ พระอาทิตย์เราสวดอะไร โยมจำได้ไหม เราสวดเรื่องอะไร ไม่รู้ ท่านสวดอนุตตริยะหกโยม สวดอนุตตริยะหก มันแปลว่าอะไร แปลได้ไหมไม่ได้ แต่ว่าโยมก็สวดไป สวดไป เขาเรียกว่าสวดมนต์นี่ก็ดีนะ เป็นหนทางหนึ่ง ของการเข้าถึงธรรม ในวิมุตตยานัตตนสูตร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ โยมสวดมนต์ก็เข้าถึงธรรมได้ โยม ฟังธรรมก็เข้าถึงธรรมได้ โยมแสดงธรรมเหมือนสวดมนต์อยู่นี่บางทีมันไปแตะตานี่มันไปแตะ ไปแตะที่คำสอนของพระพุทธเจ้า จิตมัน เป็นสมาธิมัน มันสะดุดขึ้นมามันเกิดเป็นปีติปราโมทย์ โยมเคยเป็นไหมสวดไปแล้วสวดไปแล้ว ไอ้ความเครียดทั้งหลายมันหายไป เพราะมันมุ่งมั่นอยู่กับคำสวดเนี่ย นี่เขาเรียกว่า พระพุทธเจ้าแสดงไว้นะผู้แสดงธรรม ก็สามารถเข้าถึงธรรมได้ เราเข้าถึงธรรมได้ ในขณะที่เราพิจารณาธรรม เราเข้าถึงธรรมได้ ในขณะที่เราปฏิบัติธรรม โยมปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ เวลาน่าจะสิบสี่นาฬิกาเป็นอย่างน้อย โยมเคยรู้ว่าตัวเองปฏิบัติธรรมไหม โยมได้ไปตีใครบ้างไหม โยมเคยได้ไปเบียดเบียนใคร โยมไปด่าใครบ้างไหมตั้งแต่เวลานี้มา แล้วโยมว่ามันคืออะไร มันคืออะไร โยม รับศีลไหม รับศีลว่าปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คำว่าศีลนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าปกติ โยมปกติกายของโยมไหม โยมปกติวาจาไหม กายของโยมเนี่ยทำอะไรนั่งอยู่ บางคนไม่ได้ออกไปเลย นั่งสวดอยู่นี่ และโยม รักษาศีลด้วยการประพฤติปฏิบัตินั่นนะ ไม่ใช่แค่เวรมณีนะแค่ตอนนี้โยมนั่งเอามือประสานกันศีลมันเกิดแล้ว นี่เรียกว่า เป็นยาภายในสวดมนต์เป็นยาทา ภาวนานั้นเป็นยากิน หรือ เป็นทั้งยาทาและยากิน ในขวดเดียวกันนะ ในขณะเดียวกันนะ อย่างที่ว่าห้าประการนะ เราฟังธรรมก็เข้าถึงธรรมได้ แสดงธรรมสวดมนต์ก็เข้าถึงสาธยายมนต์เข้าถึงได้โยม ไม่ประมาทแม้ขณะเดียวนะ เพราะฉะนั้น เรามาสวดอย่างนี้ ครูบาอาจารย์พระเถระ ท่านปลูกเป็น ความลึกซึ้งทางธรรมเอาไว้ โดยเฉพาะ เจ้าพระคุณสมเด็จผู้เป็นประถม อารามของวัดราชประดิษฐ์เนี่ย อาตมาเพิ่งศึกษานะ แต่ก่อนว่าท่านสวดอะไร พอไปสวดพอมาเห็นคำแปลแล้วมานั่งฟังอยู่เมื่อสักครู่ สวด อนิจจสัญญาบ้างสวดอนุตตริยะ สวดมรรคแปดบ้าง โยมสวดโพชฌงค์บ้าง สวดอินทรีย์ห้า สวดพละห้า มีแต่ยอดธรรมนะโยม มีแต่ยอดธรรม แต่ว่าเราถ้าเราไม่น้อมมาประพฤติปฏิบัติธรรมเหล่านั้นก็จะอยู่อย่างนั้น เพราะธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะเข้าถึงนี่ ไม่มีวิธีอื่น มีวิธีเดียวคือคือการลงมือประพฤติปฏิบัติ ใครจะเป็นนักวิชาการ เป็นนักธรรมะ เป็นนักบรรยาย ถ้าขาดการเข้า ปฏิบัติไม่ได้โยม ดังนั้นนี่เช่นวันนี้โยมมาทำ มาสวด ของวันอาทิตย์ใช่ไหม โยมว่าอนุตตริยะ มันมีอยู่กี่อย่าง ถ้าอยู่ท้ายเล่มมันจะบอกว่ามีหกประการ คือการได้อย่างยอดเยี่ยม เออคือหนึ่งการได้เห็นพระพุทธเจ้าโยม การได้เห็นการเห็นตถาคต เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม ทัศนานุตตริยะโยม เห็นพระพุทธเจ้า โยมจะเห็นยังไงก็ต้องปฏิบัติ แม้ว่าพระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนานแล้ว แต่ว่าพระธรรมของพระองค์ยังอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต โยมก็ต้องปฏิบัติธรรมนะ เออต้องปฏิบัติธรรมเหมือนท่านเปรียบเอาไว้ เหมือนกับเราเนี่ย ขุดลงไปให้เจอ น้ำ คือน้ำเนี่ยมันไม่มีข้างบนแต่เราเจาะลงไปข้างบน ขุดลงไปเรื่อยๆขุดลงไปเรื่อยๆก็เหมือนเราประพฤติปฏิบัติธรรม เหมือนเราประพฤติปฏิบัติโยม บางทีนี่ เราต้องใช้เวลาผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ถ้าเราขุดลงไปโดยไม่ท้อ และไอ้คำสอนที่ท่านผูกเอาไว้ ในบทสวดมีทุกอย่างความเพียรก็เยอะ สติก็เยอะ ศีลก็เยอะ อาตมาไปดูแล้วไปนั่งดูแต่ในเวลาเท่านี้ พูดทั้งวันก็ไม่จบ หัวข้อธรรมในเจ็ดวันนี้ ที่เราสวด นวคหายุสธรรมธรรม เพราะนั้นมีแต่สิ่งที่มันเลิศแต่ถ้าจะให้เลิศไปกว่านั้นนี่คือการนำเข้ามาประพฤติปฏิบัติเหมือนโยมทำเนี่ย เหมือนโยมปฏิบัติอยู่นี่ การได้ฟังธรรมก็เป็น อนุตตริยะ การได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าโยม เออ การได้ศรัทธาการได้ที่ยอดเยี่ยมก็คือได้ศรัทธา เนี่ยโยมได้มีศรัทธาโยมมาไหม มานั่งร้อนมานั่ง หลังขดหลังงอ มานั่งอยู่อย่างนี้ได้อะไร ถ้าโยมไปทำธุรกิจโยมอาจจะได้เงินเป็นล้านล้านก็ได้ แต่ว่าเรามาหาธรรม มาประพฤติปฏิบัติธรรม เรียกว่าถ้าเราได้ศรัทธามันขึ้นมาเนี่ย ถ้าโยมประพฤติปฏิบัติข้างในเนี่ย เราสงบเลยนะโยม ถ้าโยมไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเลย โยมจะเชื่อพระพุทธเจ้า ถ้ามันสงบถ้าโยมมีปีติ เกิดขึ้นมีสุขเกิดขึ้น โยมจะเชื่อพระพุทธเจ้านี่จาก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเถียงพระพุทธเจ้าก่อนนะ คนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมศึกษาพระพุทธศาสนา โยมจะเถียงพระพุทธเจ้าก่อน แต่ถ้าเราปฏิบัติไปเราจะไม่เถียงพระองค์เราจะน้อมเชื่อพระองค์เป็นล้านเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะเรื่องการประพฤติปฏิบัติเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้ามันผ่านการปฏิบัติไป มันถึงจะเห็นก็เหมือนกับว่าขุดน้ำ นี่แหละการได้การศึกษาที่ยอดเยี่ยม ก็คือการศึกษาในศีลสมาธิปัญญา อยู่ที่โยมหมดแล้ว การบำรุงที่ยอดเยี่ยมก็คือบำรุงพระพุทธศาสนาโยมให้ทานหรือยัง มาแล้วต้องหย่อนชาวพุทธ และโยมเมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้น โยมไม่ได้ย่อท้อไม่หวั่นไหวข้าจะข้าพเจ้าจะทำศรัทธาของข้าพเจ้าเนี่ย ให้เหมือนกับเสาของวิหารเนี่ย ที่มันมั่นคง ข้าพเจ้าจะไม่เป็นปูนที่เอามาฉาบ เมื่อมันเกิดอะไรมาเนี่ยปูนที่เราฉาบ <laughs> มันกระเทาะออกมันไม่เหมือนเสานะเพราะฉะนั้นทำศรัทธาเราให้มันเหมือนเสา นี่ เรียกว่าการบำรุงพระพุทธศาสนาปฏิบัติไปธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเป็นของประเสริฐ และเป็นของจริงนะธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ของขลังแต่เป็นของจริง แต่ถ้าจะเป็นของจริงก็ต้องลงมือประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้นก็ เราทั้งหลายมาประพฤติปฏิบัติ ในศีลสมาธิปัญญา เอาสักหน่อยนะถ้างั้น นั่งสมาธิไปด้วยฟังไปด้วยสักห้านาทีสิบนาทีอาตมาภาพขอนำโยม กล่าวคำอาราธนากรรมฐานแบบ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังกันแล้วกันอาตมาได้เรียนกับท่านมา อ้าวพนมมือนะ ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ พุทโธพุทโธ อ้าวทีนี้ก็วางมือขวาทับมือซ้าย วางไว้ที่ตักหลับตานึกพุทโธ พุทโธนี้เป็นอนุตตริยะข้อสุดท้าย คือการระลึกอย่างยอดเยี่ยม คือระลึก ถึงตถาคตคือพระพุทธเจ้า นึกเฉยๆพุทโธพุทโธพุทโธ โยมนึกพุทโธเมื่อไหร่ จิตของโยมก็เป็นสมาธิ เมื่อนั้นนะ ดังนั้นนี่ การประพฤติปฏิบัติไม่ยาก ง่าย ไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่มีคุณค่ามาก ไม่ต้องแบกต้องหาม ใช้แค่ร่างกายและจิตของเราเนี่ยแค่ลมหายใจ สิ่งที่เป็นสมบัติ ที่ล้ำเลิศ ที่ประเสริฐที่สุดที่เราได้มา ก็คือลมหายใจ และอุปกรณ์ ที่เรียกว่าร่างกายนี้ พระพุทธเจ้าเรา พระองค์ได้มา ก็ได้เหมือนเราท่านทั้งหลาย พระองค์จึงไม่ประมาทในชีวิต พระองค์สอนให้เราทุกคนที่ได้ร่าง สมบัติ อันล้ำค่า เรียกว่าฐานะอันประเสริฐ คือฐานะทางกาย ทางวาจาและทางใจ เมื่อเราได้อย่างนี้ พระพุทธเจ้าให้เราทั้งหลาย ได้มั่นใจในคุณงามความดี ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และก็เอาสมบัติที่ล้ำค่าเนี่ย คือลมหายใจเรานี้ มาฝึกตนเพื่อให้เป็นผู้ประเสริฐ เพื่อให้เป็นผู้เลิศ เพื่อให้เป็นผู้เจริญในโลกนี้เหมือนพระองค์ พระองค์เสด็จ อุบัติขึ้นมาเนี่ยเพื่อประกาศ อิสรภาพให้กับมวลมนุษย์ทั้งหลาย ว่าเราจะได้ดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราฝึกตน เราก็เป็นผู้ประเสริฐที่พระองค์ตรัสว่า ในบรรดามนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์ผู้ฝึกตนเท่านั้นประเสริฐที่สุด เมื่อเราหวนระลึกอย่างนี้ เราก็มีเหมือนพระองค์อาการสามสิบสอง ในขณะที่เรานั่งอยู่นี้ ศีลคือการสำรวมกายและวาจา เกิดอยู่ที่เรา โดยไม่ต้องไปนึกถึงว่ามันเกิดเมื่อไหร่ ผู้ใดปกติกาย ปกติวาจาสำรวมกายสำรวมวาจา ศีลทุกข้อก็เกิดที่นั่น เกิดที่กายและวาจาของเรา แล้วท่านจะประเสริฐตรงไหน ดังนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้เรานั้น ได้มั่นใจ ในคุณงามความดี ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่มันยาก เมื่อเราฝึกตนเรามองดูพระพุทธเจ้า พระองค์มีใครมาช่วยพระองค์ไหม มีพรหมมาลิขิตพระองค์ไหม มีเทวดามาพลอยสมไหม ที่พระองค์ตรัสรู้ ประพฤติปฏิบัติก็เพราะความภาคเพียร ของพระองค์ เมื่อเราได้ประพฤติปฏิบัติได้มั่นใจแล้ว ก็จงหนักแน่น ในการทำคุณงามความดี ทานศีลภาวนาของเราให้หนักแน่น ไม่หวั่นไหว ไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้น เราจะนำชีวิตของเราเนี่ยเดินเหมือน กับดาวที่ เดินโคจรไป ไปให้ถึงทางของสมเด็จพ่อ ก็คือบรมสุข แม้มันไม่ถึงเราก็ยังสามารถที่จะดำเนินไปต่อ เมื่อเราหนักแน่นในการกระทำแล้ว ก็จงจดจ่อในความไม่ประมาท ที่สมเด็จพ่อคือพระพุทธเจ้า ก่อนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไม่ได้ฝากอะไรไว้ให้กับลูกหลาน ฝากเพียงคำว่าวยธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ คือสังขารมันเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา เราทั้งหลาย จงอยู่ด้วยความมีสติ คืออยู่ด้วยความไม่ประมาท เมื่อเราไม่ประมาท ชีวิตของเราก็จะเดินในเส้นทาง เหมือนดาวนพเคราะห์ที่เรานำมาสวดนั้น และธรรมะที่เราประพฤติปฏิบัติ เมื่อเรานั่งอยู่เฉยๆ ไม่ว่าศีล สมาธิปัญญารวมอยู่นี้ ทำเช่นนี้พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่าเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ การประพฤติพรหมจรรย์แปลว่าการประพฤติเยี่ยงพรหมหรือการประพฤติอย่างประเสริฐ